สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า รอบบ่าย ซึ่งมีการอัปเดตครั้งที่ สาม มาอัปเดตและรับชมกันนะครับ สวัสดีรอบบ่ายนะครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองครั้งที่ สาม ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า ราคาทองครั้งที่ สาม ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ในขณะนี้ ราคาทองคำในประเทศไทยเพิ่มขึ้น สองร้อย บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ เก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง จุด ค่าเงินบาท สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ก็มารออัปเดตข่าวสารทองคำราคาทองคำกับทาง TEWAN Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ราคาทองรูปพรรณแต่ละร้านนั้นจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายนะครับในส่วนของกำเหน็จ ส่วนราคาทองคำแท่งค่าพรีเมียมหรือว่าค่าบล็อก บางร้านซื้อตั้งแต่น้ำหนัก ห้า บาทขึ้นไปจะไม่เสียค่าบล็อกหรือค่าพรีเมียมนั่นเองครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ